ไหน
สวัสดีครับลืมตาแล้ว
โอ้ย
เอานิว
ออนิว
ลืมตาหนูอย่าบังอย่าบังดิ เอาผ้าออกโอ้
ใส่ชุดแล้วเหรอ
เอาคุณน้องอามาผ้าออกสิ
ไม่มีแขนน้อง
โอ้ยหลับอีกแล้วหลับอีกแล้ว
ไม่มีแขน
ไหนลืมตาหน่อยครับ
โอเคสุดแล้ว
ปากหวอ ปากหวอเลย จ๊ะเอ๋ ไม่ลืมตา โอ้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  จ๊ะเอ๋ กินนมเก่งแล้วเหรอ กินนมเก่งแล้วเหรอ กินนมเก่งแล้ว กินนมเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็โตแล้ว ทำไมมันไม่ชัดเลยวะ อุ้ย อุ้ย ฉุนฉุนฉุน เอานิว เอานิวครับ ได้ยินแม่ป่ะเนี่ยเอานิว โอ้โห บิดขี้เกียจอะไรขนาดนั้น ไม่ตื่นบ้างเลยเหรอ ฮะ เอานิวโอ้ ขี้เกียจนอนอย่างเดียวเลยไม่ตื่นเลยเหรอ เอานิว เอานิว เห็นแม่เปล่า เห็นแม่ปะครับ ฮะ เห็นแม่เปล่า หืม หืม เห็นแม่ปะครับโอ้ยหาวอีกแล้ว หาวอีกแล้ว จมูกหมู จมูกหมู เห็นแม่เปล่า เด็กขี้เกียจนอนอย่างเดียวเลยโอ้ย ออนิว ออนิวครับ ไหนใครชื่อออนิว ใครชื่อออนิวครับ ออนิว ออนิวครับ ไหนใครชื่อออนิว หนูชื่อออนิวเปล่า หนูชื่อออนิวปะครับ หนูชื่อออนิวปะครับ ออนิว ออนิวหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เห็นแม่เปล่า ออนิวออนิวครับ
Hey, shoulders, knees and toes, knees and toes. Hey, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Hey, shoulders, knees and toes, knees and toes. Hey, shoulders, knees and toes, knees and toes. Hey, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Hey, shoulders, knees and toes, knees and toes.
อนิวอนิวนิวไหนเรียกแม่ก่อน แม่ครับอนิวครับอนิวอนิวลูก ไหนมองแม่ก่อนครับ มองแม่ก่อนครับ มองแม่ก่อนครับอนิวอนิวครับ ตาเอ๋แม่จ๋าถูกหวยเหรอครับ เอออารมณ์ดี ฮะ อันนี้ให้แม่ถูกหวยเหรอครับ อันนี้ เออเก่งจังเลยอันนี้เก่งจังเลย ถูกหวยเหรอครับ เป็นอะไร ไม่หลับไม่นอนอ่ะ เป็นอะไรครับ อนิว อันนี้ เอาเร็วเอายก หัวเร็วยกหัว นอนเล่นนอนเล่น ตาเอ๋ ตาเอ๋ ยกหัวสิ มันเก่งอะเร็ว เก่งจัง เอาเร็ว ไม่ต้องกินเลยอันเนี้ย ไม่มีแรงเหรอ ไม่มีแรงพลิกเหรอ ตัวเอ๋ ร้องแล้ว เอาเร็วพลิกมาทางนี้เร็วพลิกมาหาแม่นี่ เอาเร็ว นี่แม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้ วันนี้ไม่มีแรง วันนี้ไม่มีแรงเหรอคะ ยกสิ แล้วก็ยกหัวสิ เอาเร็ว เร็ว แม่อยู่นี่เอ๊ะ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 เร็วเร็ว